ฤทธิเดช ส.สมหมายกับแมมมอส ส.สละชีพ แมมมอสขยับไปยับยับประเภทยับ โอ้ยไปได้ก็โอ้แล้วเรา ฤทธิเดชอาการไม่ดีครับแต่ยังอยู่ แมมมอสตามเข้าไป จะเก็บได้ไหม โอเค ผ่านครับแม่ ฤทธิเดชจะพยายามประคองตัวแมมมอสเดินเข้าหา พยายามไล่ตามย้ำแล้วครับ แม่ ฤทธิเดชตอนนี้ถึงตอนนี้เอาตัวรอดมาได้ มาว่ากันใหม่
Thirty seconds left in the second round.
อืม อืมฤทธิเดชพยายามฮุก แม่มักออแม่ หมดยกสอง